สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสายทานแห่งศรัทธานะครับ ในวันนี้เนี่ยก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องจิตนะครับ เกี่ยวกับเรื่องการทำสมาธิอีกครั้งนะครับ แต่คราวนี้เนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการหายใจนะครับ ชื่อตอนวันนี้นะครับก็จะเป็นชื่อตอนว่า ศิลปะของการหายใจออกนะครับ ก็ทุกคนนะครับ หายใจเข้าหายใจออกอยู่แล้ว แต่ว่า ที่เคยพูดมาเนี่ยก็เกี่ยวกับว่า รู้ตัวนะครับว่าหายใจนะครับ แต่ทีนี้นะเราจะรู้ตัวยังไง ว่าหายใจออกอ่าประมาณนี้นะครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับ เข้าสู่ช่วงเวลานะครับ ที่เราจะมอบพลังนะครับ มอบจิตใจของตัวเองนะครับ มอบพลังให้กับจิตใจของตัวเองนะครับ ในโลกที่เร่งรีบเนี่ยเรามักจะถูกสอนให้รับนะครับ เอาข้อมูลนะครับ รับความคาดหวัง รับความรับผิดชอบนะครับ จนเราลืมว่าหัวใจของเรานั้นน่ะต้องการพื้นที่ว่างเหมือนกันนะครับ ในวันนี้เนี่ยผมอยากจะชวนทุกคนเนี่ยมาฝึกสิ่งที่ดูเหมือนที่จะง่ายที่สุดเลยนะครับ แต่สิ่งนี้เนี่ยทรงพลังที่สุด สิ่งนั้นคือศิลปะของการหายใจออกนะครับ การที่จะฝึกปล่อยที่จะวางนะครับ และคืนความเบาสบายให้กับชีวิตของคุณ คุณอาจจะไม่เคยสังเกตนะครับ สิ่งนั้นมาก่อนว่า มันคือกุญแจสำคัญในการพักผ่อนที่แท้จริง ที่ไม่ได้อยู่ที่การหายใจเข้า แต่อยู่ที่ลมหายใจที่ออกมานะครับ ลองสังเกตตัวเองนะครับ เวลาที่คุณเครียดเนี่ย เวลาที่คุณกังวลใจ หรือเวลาที่ความคิดในหัวมันวิ่งวนไม่หยุด ร่างกายของคุณเนี่ยทำอะไรอยู่ โดยสัญชาตญาณนะครับ เราเผลอจะกั้นหายใจนะครับ หรือพยายามจะสูดลมหายใจเข้านะครับ สูดให้แรงขึ้นเพื่อสู้กับสถานการณ์นั้นๆ เหมือนเรากำลังกำมือแน่นๆ เพื่อเก่งตัวรับแรงกระแทกนะครับ แต่ความจริงแล้ว ธรรมชาติเนี่ยสร้างกลไกการผ่อนคลายไว้ที่ขาออกนะครับ การหายใจออกเนี่ยคือสัญลักษณ์ของการยอมจำนนที่ไม่ใช่การพ่ายแพ้ แต่มันคือการยอมให้สิ่งที่เราแบกไว้นานเกินไป ได้ไหลออกจากตัวนะครับ เหมือนกับการเปิดหน้าต่าง ของห้องที่อับทึบ ให้ลมเนี่ยพัดพาฝุ่นละอองออกไปนะครับ เหมือนกับการที่คุณวางถุงหนักๆที่ถือวางมาทั้งวันนะครับ ที่ถือมาทั้งวันนะครับ ลงบนพื้น เมื่อลมหายใจออกทำงาน ร่างกายจะบอกสมองว่าปลอดภัยแล้วนะ พักได้แล้ว เอาละครับ ตอนนี้เนี่ยไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนนะ ถ้าสถานการณ์อำนวยนะครับ ผมขอเชิญให้คุณลองวางทุกอย่างลงในมือลงสักครู่นะครับ นั่งในท่าที่สบาย ผ่อนคลายหัวไหล่ เรามาลองทำไปพร้อมๆกันนะครับ เริ่มจากหายใจเข้าตามปกตินะครับ สบายๆ ไม่ต้องเกร็ง หายใจเข้า และเมื่อคุณพร้อม ค่อยๆ ผ่อนผ่อนลมหายใจออก ให้ยาวกว่าลมหายใจเข้าสักนิดนะครับ ประมาณอย่างนี้นะครับ หายใจเข้านะครับ ในขณะที่ลมหายใจออกนะครับ ให้คุณจินตนาการนะว่าคุณกำลังเนี่ยปล่อยความตึงเครียดบริเวณหน้าผาก ให้ไหลออกไปนะครับ ปล่อยหัวไหล่ที่ยกเกร็งนะครับ ให้ตกลงตามธรรมชาติ ปล่อยความหนักอึ้งในหน้าอกนะครับ ให้ระบายออกไปพร้อมกับลมหายใจ ไม่ต้องพยายามไปไล่ หรือผลักไสมันออกไปนะครับ แค่เปิดประตูแล้วอนุญาตให้ลมพาความรู้สึกเหล่านั้นออกไปเองนะ ไม่ว่าจะเป็นความกังวล ความเหนื่อยล้า หรือความขุ่นมัว เราเพียงแค่หายใจเข้า รับพลังงานใหม่ๆ หายใจออก ปล่อยวางเรื่องเก่าๆ รู้สึกไหมครับ ว่าตัวคุณเบาลงนิดนึง หลายครั้งนะครับ ที่เรารู้สึกว่ามันหนักหนาเหลือเกินนะ มันไม่ใช่เพราะปัญหามันใหญ่โตเสมอไปหรอกครับ แต่เป็นเพราะว่าเราลืมการหายใจออกนะครับ ในระดับของความรู้สึก เรามัวแต่เก็บ เก็บคำพูดที่แย่ๆของคนอื่นมาคิดซ้ำๆ เก็บความผิดพลาดในอดีตมากดทับตัวเอง เก็บความกลัวในอนาคตที่ยังมาไม่ถึง แต่คุณรู้ไหมครับ ธรรมชาติเนี่ยสอนให้เราเนี่ย ผ่านลมหายใจเสมอว่าเราเนี่ยไม่สามารถสูดลมหายใจใหม่ได้ ถ้าเราไม่ยอมปล่อยลมหายใจเก่าออก นั่นแหละครับ ทุกครั้งที่คุณหายใจออก มันคือโอกาสของการรีเซ็ตหรือการปล่อยวางนั่นเองนะครับ คือปุ่มนะครับ สิ่งนี้มันคือปุ่มที่ทำให้คุณเนี่ยได้กดเริ่มใหม่ทันทีนะครับ พอเวลาเราหายใจเข้า มันก็จะรู้สึกแน่นบางทีนะครับ แต่พอเราหายใจออกเนี่ย เราก็จะรู้สึก โล่งและสบายไปนะครับ เพราะฉะนั้น เรา หายใจเข้านะครับ แล้วก็ หายใจออก เพื่อคืนความสงบให้ใจ หายใจออกอีกครั้ง เพื่อให้อดีตเมื่อกี้ผ่านพ้นไป หายใจเข้า และหายใจออกอีกครั้ง เพื่อบอกตัวเองว่าไม่เป็นไร เริ่มใหม่ได้ เป็นยังไงบ้างครับ ในการสูดลมหายใจเข้า และออกของคุณ แต่ก่อนที่เราจะจากกันไปในวันนี้ ผมอยากจะฝากข้อคิดเล็กๆไว้นะครับ ชีวิตของเราเนี่ย ไม่ได้เปลี่ยนด้วยเหตุการณ์ใหญ่โตเสมอไป บางทีนะครับ จุดเปลี่ยนของวันแย่ๆ อาจจะเป็นแค่ลมหายใจออกที่ยาวๆเพียงครั้งเดียวนะครับ และในครั้งหน้า ถ้าคุณเจอรถติด เจอเจ้านายตำหนิ เถียงกับคนรัก หรือรู้สึกอยากจะร้องไห้ อย่าเพิ่งตอบโต้นะครับ อย่าเพิ่งตัดสินใจ ให้ลองหายใจออกช้าๆ ยาวๆ สักครั้งหนึ่งนะครับ แล้วคุณจะพบว่า คุณไม่จำเป็นจะต้องสู้รบปรบมือกับทุกเรื่อง บางสิ่ง แค่ปล่อยให้มันผ่านไปกับลมหายใจก็เพียงพอแล้ว ถ้าคุณรู้สึกว่าใจของคุณเบาขึ้นจากการฝึกในวันนี้ ลองพิมพ์บอกเล่าความรู้สึกนะครับ หรือแชร์คลิปนี้ให้กับคนที่คุณห่วงใย และในตอนหน้า เราจะขยับเข้าสู่บทเรียนที่สำคัญนะครับ นั่นคือการสังเกตความคิด โดยไม่ต้องเชื่อทุกความคิดนะครับ มาดูกันว่าเราจะเป็นเจ้านายความคิดของตัวเราเองได้อย่างไร และสำหรับวันนี้ ขอให้ลมหายใจออกของคุณ พาความทุกข์ใจทั้งหมดนะครับ ออกไป และหลับฝันดี สวัสดีครับ